สามพลังตบสาวไทยสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ที่เนปาลหลังพาทีมคว้าชัยชนะในการแข่งขันนัดแรกและครั้งแรกในรายการ เอเวอเรสต์ วูเมน วอลเลย์บอลลีก 2024 สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันอีกครั้งกับรายการสาระดีกีฬาดังที่นำเสนอข่าวสารวงการกีฬาและความบันเทิงวาไรตี้แบบครบครันครับวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปติดตามความสำเร็จของนักตบสาวไทยในรายการ เอเวอเรสต์ วูเมน วอลเลย์บอลลีก 2024 ที่เนปาลนะครับในนัดแรกทีมลลิตปูร์ควีนนะครับ ทีมที่มีนักตบสาวไทยเราอย่างสุทัศตาเชื้อบุหลิมนะครับหัวเสาหมายเลข 19 วรัญญาศรีละอองหัวเสาหมายเลข 16 ภัทราทิพย์แสนตระกูลนะครับเซตเตอร์หมายเลข 24 3 นักตบสาวนะครับมีประสบการณ์และทักษะที่โดดเด่นนะครับได้รวมพลังและประสานงานกันอย่างลงตัวด้วยการเอาชนะทีมกาดมันดุสไปเกอร์ ไปด้วยสกอร์ 3-1 เซตนะครับในการแข่งขันนัดแรกนี้นะครับ ทีมลลิตปูร์ควีนได้โชว์ฟอร์มอันยอดเยี่ยมนะครับโดยการเอาชนะเซตแรกนะครับด้วยคะแนน 25-20 ถึงแม้ว่านะครับจะพลาดท่าแพ้ในเซตที่ 2 21-25 แต่พวกเธอนะครับสามารถกลับมาเก็บชัยชนะในเซตที่ 3 และ 4 ด้วยคะแนน 25-21 และ 25-19 ตามลำดับ ซึ่งทำให้พวกเธอเก็บคะแนน 3 แต้มได้สำเร็จนะครับ สิ่งที่น่าเสียดายคือ ในเซตที่ 3 นะครับมีการบาดเจ็บเกิดขึ้นโดยลิเบโรนะครับของทีมกาดมันดุ รัชมิตาดุลา ต้องเปลี่ยนตัวลงไปเล่นนะครับเนื่องจากได้รับบาดเจ็บ ในขณะที่นักตบนะครับจากลลิตปูสุทัศตาเชื้อบุหลิมของเรานะครับก็ได้รับบาดเจ็บเช่นกัน และไม่สามารถเล่นต่อได้ นับว่าเป็นช่วงเวลาที่น่าตึงเครียดนะฮะสำหรับทีมทั้งสองฝ่ายนัดนี้ครับผู้เล่นไทยวรัญญาศรีละอองหัวเสาหมายเลข 16 ได้ MVP ด้วย ท่านผู้ชมครับลีกนี้นะครับมี 6 ทีมเข้าร่วมแข่งขัน โดยใช้ระบบพบกันหมดนะครับทีมที่มีคะแนนสูงสุดของทีม จะได้เข้าชิงชนะเลิศในรอบสุดท้าย ซึ่งกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 30 กันยาไปจนถึงวันที่ 5 สิงหาคมนะครับ ลีกนี้มีความพิเศษตรงที่นะครับเป็นการรวมตัวของผู้เล่นต่างชาติ 18 คนจากทั้ง 6 ทีม ซึ่งสร้างความตื่นเต้นและความหลากหลายในการแข่งขัน นอกจากนี้นะครับลีกนี้ มีการใช้ระบบคัดเลือกผู้เล่นที่ถูกต้องนะครับโดยเฉพาะการคัดเลือกผู้เล่นที่เข้ามาในแต่ละทีม จากหลากหลายประเทศโดยแต่ละทีมนะครับจะมีผู้เล่นที่ถูกคัดเลือกนะครับจากการ Talent Hunt 1 คนเพื่อสร้างการผสมผสานนะครับระหว่างประสบการณ์และผู้เล่นหน้าใหม่โดยผู้เล่นนะครับจะมีการเซ็นสัญญาโดยกำหนดเงินเดือนล่วงหน้าตามหมวด ตามหมวดหมู่ของผู้เล่นนะครับเพื่อให้มีการกระจายรายได้อย่างเท่าเทียมกันท่านผู้ชมครับโค้ชและกัปตันทีมของเนปาลนะครับต่างแสดงความตื่นเต้นเกี่ยวกับการแข่งขัน โดยพวกเขานะครับเน้นถึงบทบาทของผู้เล่นต่างชาติที่จะมีผลต่อความสำเร็จของทีม หลายทีมนะครับมีเวลาเตรียมตัวที่จำกัด แต่ก็ได้ฝึกซ้อมนะครับเพื่อผสมผสานการเล่น ระหว่างผู้เล่นชาวเนปาลนะครับกับผู้เล่นต่างชาติ ซึ่งการได้เล่นร่วมกันนะครับผู้เล่นที่มีประสบการณ์สูงจากต่างประเทศซึ่งพวกเขานะครับคาดว่านะครับจะช่วยเพิ่มทักษะและกลยุทธ์ใหม่ๆให้กับทีมชาติเนปาลในอนาคต ทางด้านผู้เล่นดาวเด่นของเนปาลนะครับต่างก็แสดงความตื่นเต้นนะครับที่จะได้เล่นกับผู้เล่นต่างชาติโดยพวกเขานะครับมองว่าเป็นโอกาสในการพัฒนาตนเอง และนำเทคนิคใหม่ๆนะครับกลยุทธ์ใหม่ๆเข้าสู่ทีมชาติ ความตื่นเต้นนี้นะครับช่วยสร้างบรรยากาศที่ดีในการแข่งขันและยกระดับมาตรฐานการเล่นวอลเลย์บอลในเนปาล การแข่งขัน Everest Women Volleyball League 2024 นะครับนับเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญสำหรับวงการวอลเลย์บอลในเนปาล การที่มีผู้เล่นจากหลากหลายประเทศนะครับทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมและแนวทางการเล่นที่หลากหลาย ทั้งนี้นะครับลีกนี้จะทำให้ผู้เล่นเนปาล ได้เรียนรู้จากสไตล์การเล่นที่แตกต่างขณะเดียวกันนะครับก็เปิดโอกาสให้กับผู้ชมได้เห็นความสามารถและทักษะจากทั้งในและต่างประเทศ ลีกนี้นะฮะยังมีผู้เล่นต่างชาติเข้าร่วมมากที่สุดนะครับ มีมาจากอินเดีย 4 คน ตามด้วยนะครับผู้เล่นจากไทยตุรกีและรัสเซีย 3 คนต่อประเทศนะครับนอกจากนี้ยังมีผู้เล่นจากสหรัฐอเมริกาบัลแกเรียตุนิเซียกรีซและคาซัคสถาน ซึ่งจะทำให้ลีกนี้นะครับเป็นการผสมผสานทักษะ จากวัฒนธรรมการเล่นบอลที่หลากหลาย การมีผู้เล่นต่างชาติในลีกนี้นะครับไม่เพียงแต่จะช่วยให้ทีมเนปาลมีความแข็งแกร่งขึ้น แต่ยังเป็นโอกาสนะครับให้กับผู้เล่นไทยได้แสดงความสามารถและเพิ่มโอกาสในการแข่งขันในระดับนานาชาติ ผลงานนักตบสาวไทยนะครับใน Everest Women Volleyball League 2024 สุทัศตาเชื้อวุลิมนะครับหัวเสาหมายเลข 19 ผลงานนะครับแสดงความสามารถในการตบและป้องกันที่ยอดเยี่ยมนะครับช่วยให้ทีมคว้าชัยในเซตที่สำคัญ วรัญญาศรีละอองนะครับหัวเสาหมายเลข 16 ได้รับรางวัล MVP นะครับในการแข่งขันนัดแรกมีบทบาทสำคัญในการทำคะแนนและสร้างจังหวะการเล่นให้กับทีม ภัทราทิพย์แสนตระกูลนะครับเซตเตอร์หมายเลข 24 วางแผนการเล่นและเซตบอลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้ทีมนะครับมีความมั่นคงในเกมรุก ผลงานของนักตบสาวไทยในลีกนี้นะครับเป็นที่น่าชื่นชมและยกย่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในการสร้างประวัติศาสตร์ครั้งแรกนะฮะของทีมลลิตปูร์ควีนในการแข่งขันครั้งนี้ ท่านผู้ชมครับลลิตปูร์ควีนเป็นทีมวอลเลย์บอลหญิงที่ตั้งอยู่ในเมืองลลิตปูร์จังหวัดมาร์กมาตี ทีมนี้นะครับก่อตั้งขึ้นในปี 2024 และเป็นเจ้าของโดยคอเรสติ้งเนปาลก็ถือได้ว่านะครับวันนี้นะครับสาวไทยนะครับโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือข่าวสารวงการกีฬาที่ทีมงานนำมาฝากท่านผู้ชม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสาระดีกีฬาดังข่าวสารวงการกีฬาสาระบันเทิงวาไรตี้ ท่านผู้ชมอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางทีมงานสำหรับ EP นี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ